อ้าว นั่งตามสบาย ทำสมาธิ แล้วก็ ฟังธรรมไปด้วย เอาใจผู้รู้ กำหนดไปที่รู้อยู่ภายใน ฟังจะเข้าใจไม่เข้าใจไม่ต้องไปสนใจ แต่ให้รู้อยู่ภายในก็พอ วันนี้จะพูดเรื่องของพระอานนท์พุทธอุปถาก พระอานนท์เนี่ย เป็นเลิศทางด้านพุทธอุปถาก ถ้าว่าไปแล้วก็มีศักดิ์เป็นน้องของพระพุทธเจ้า พ่อของพระอานนท์ก็คือน้องชายของพ่อของพระพุทธเจ้า นะศากยวงศ์สมัยโน้นกัน ถือว่าเป็น เรื่อง ที่ว่าอะไรที่เป็น เรื่องใหม่ก็ทำตามกันพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วมาโปรด เจ้าชายศากยวงศ์สมัยนั้นก็ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ก็เลยพากัน บวชกันหลายคน ก็มีทั้งพระเทวทัต พระอานนท์พระวาลี พระอนุรุทธะ พระอานนท์นี่ เรียกว่าเกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้าของเรา ก็เป็นสหชาติกับพระพุทธองค์ นะพระองค์ ตรัสรู้แล้วนะ20 พรรษาเนี่ยพระอานนท์ถึงเข้ามาทำหน้าที่ แต่ก่อนก็มีพระหลายรูปมาทำหน้าที่แต่ว่าไม่ได้มีความสมบูรณ์ พระอานนท์ท่านบวชแล้วเนี่ยฟังธรรมจากพระ ปุณณมันตนีบุตรนะบรรลุเป็นพระโสดาบัน มาตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ ก็ ตอนที่พระพุทธองค์ ปรินิพพานก็คือว่าอายุ80 ปี นะ พระอานนท์เนี่ยบรรลุอรหันต์เนี่ยอายุ80 ปี ติดพระโสดาบันก็40 กว่าปีเหมือนกันนะ ยาวนานเหมือนกัน ทำไมถึงว่าต้องติดนานอย่างนั้น ก็เพราะเป็นพุทธอุปถากนั่นแหละ คุณสมบัติของพระ ผู้ที่จะมาดูแลพระพุทธเจ้าได้ ต้องเป็นผู้รอบรู้เรียกว่าเป็นพหูสูตร รู้มาก เรียกว่าเป็น ตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ก็ได้ นะพระพุทธองค์จะพูดเรื่องอะไร พระอานนท์เนี่ยจำได้หมด เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า พอปรินิพพานไปแล้วเนี่ย ก็มีการสังคายนาพระไตรปิฎก พระอานนท์นี่เป็นผู้วิสัชนา พระสูตรและพระอภิธรรม ส่วน พระบาลีเนี่ยเป็นผู้วิสัชนา พระวินัย พระมหากัสสปะเป็นผู้ถาม เป็นประธาน นะ ในการสังคายนาครั้งนั้น คุณสมบัติของพระอานนท์เนี่ยท่านเป็นผู้ฉลาด รอบรู้ แล้วก็เป็นผู้มีสติ รอบคอบ พวกเราพูดถึงสติสัมปชัญญะเนี่ยนะ ที่ว่าสติรู้ แต่ว่ามันไม่ได้รอบคอบ นะ พระอานนท์นี่มีสติรู้รอบคอบ นะ รู้อะไรควรไม่ควร แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเพียร เป็นผู้ที่มีความจำเป็นเลิศหมายว่ามีคติ นะพระพุทธเจ้าตรัสอะไรสอนอะไรพระอานนท์จำได้หมด เนี่ยคุณสมบัติพระอานนท์เป็นอย่างนั้น ธรรมดาของ พุทธปถาเนี่ย ถ้าเอาพระอรหันต์มาทำหน้าที่ ก็คงจะวุ่นวายน่าดู เพราะท่านปล่อยวางหมดแล้ว นะ ปล่อยวางหมดแล้วจะมาอุปถากดูแลพระเจ้า ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์มันคงยากเหมือนกัน นะแต่พระอานนท์ท่านเป็น พระโสดาบัน ความเป็นพระโสดาบันเนี่ยมันครึ่ง นะ กึ่งโลกกึ่งธรรม กึ่งสมมุติกึ่งวิมุตติ กึ่งโลกีกึ่งโลกุตระ พระสารีพระ โสดาบันเป็นอย่างนั้น พระโสดาบันเนี่ยเป็นกึ่งโลกกึ่งธรรมเพราะท่านจะดูแล พระพุทธเจ้าได้อย่างสมบูรณ์เป็นที่สุดเลย คุณสมบัตินี้ นะ ของพุทธอุปถากว่า มีสมบัติเป็น พระโสดาบันเท่านั้นในทุกๆพระเจ้าพระพุทธองค์ก็เหมือนกัน ถ้าพระปุถุชนมา ก็ไม่ได้อีก นะต้องเอาอริยบุคคลขั้นพระโสดาบัน เรียกว่ากึ่งโลกกึ่งธรรมจึงจะทำหน้าที่ได้อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ที่สุด ทีนี้ ถามว่า ทำไมถึงบรรลุธรรมช้าถ้าพูดถึงเอาคุณสมบัติ ในส่วนของความเป็น พหูสูตร คือรู้มากเลย นะพวกเราจำไว้ว่ารู้มากจะยากนาน นะเพราะใครที่เรียนมากนะโดยเฉพาะ นักภาวนาทั้งหลายเรียนปริยัติมากเกินไป แล้วมันก็มีแต่สัญญา ความจำได้หมายรู้เพราะเวลาปฏิบัติไปมันไปเอา สภาวะต่างๆมันก็ไป นึกเอาไอ้สิ่งที่เคย เรียนรู้ มาปรุงแต่งเป็นสภาวะธรรม ตรงนี้สำคัญมาก สภาวะธรรมสำหรับผู้ที่ ไม่ได้เรียน มันเกิดขึ้น นะมันเลยไม่มีชื่อไม่รู้จะเรียกว่าอะไร มันไม่ได้เกิดการนำด้วยการปรุงแต่ง มันก็ชักจูง แต่ว่าคนที่เรียนมากเนี่ยเรียนทางด้านปริยัติมากเนี่ย นะพอปฏิบัติไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดการประมวลผลไอ้สิ่งตรงนี้มันจะไปเข้ากับไอ้สิ่งที่เราเรียนยังไง เรียกว่ามันแล้วก็เกิด การนำ เอาสัญญา มาปรุง นะให้มันเป็นสภาวะที่ว่าโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะคำว่ารู้มากยากนานในความเป็นพระหูสูตรของพระอานนท์ มันจึงเป็นสิ่งที่บังธรรม จะมีความภาคความเพียรเพราะท่านมีความภาคความเพียรนะ มีความภาคความเพียรเป็นอย่างมากคุณสมบัติของพุทธอุปถากเนี่ย มีสติ รอบคอบมันไม่ใช่สติธรรมดานะ สติรอบคอบ แต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้นะ มันมากเกินไป ในการที่จะทำให้ท่านบรรลุคุณธรรมขั้นสูงสุดได้ ที่พอพระองค์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ย นะ พระอานนท์เนี่ย แม้จะเป็นอริยบุคคลขั้นต้น ท่านก็ร้องห่มร้องไห้ เศร้าโศกเสียใจ นะเราก็ลองนึกถึงดูเลยนะ ความผูกพันของพระอานนท์กับพระพุทธเจ้าของเรา นะก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็ก นะ อายุก็เกิดปีเดียว วันเดียวปีเดียวกัน นะพวกเราก็ลองนึกสภาพพระโสดาบันอายุ80 ปี นะร้องห่มร้องไห้ นะ ก็ธรรมชาตินี้เป็นอย่างนี้ ก็ว่า มันไม่เหมือนกับพระ อริยบุคคลขั้นสูงขึ้นไป ชาติความเกิดความแก่ความตาย ความพัดพราก เรื่องของกรรมนั้น ท่านพิจารณานำไปสู่การ ปรง ธรรมสังเวชได้ พระอรหันต์ในสมัยโน้น พอพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้ว พระอรหันต์ก็ปรงธรรมสังเวชพระปุถุชนก็ร้องห่มร้องไห้ แต่อริยบุคคลขั้นต้น พระโสดาบันอย่างพระอานนท์นั้นท่านก็ร้องไห้เพราะมีความผูกพันกับพระพุทธเจ้ามาก ร้องไห้เหมือนเด็กเลย ก็นึกดูว่าอายุ80 ปีร้องห่มร้องไห้ พระเจ้าท่านก็ตรัสว่า อานนท์เธออย่าเสียใจไปเลย ทำไมเธอต้องเสียใจด้วย พระอานนท์ก็ตรัสตอบว่า จะไม่เสียใจได้ยังไงนะ เพราะในเมื่อพระองค์ก็จะจากไปแล้ว ส่วนข้าพระองค์ก็ยังปฏิบัติไปได้ไม่ถึงไหน พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า ต่อไปเธอก็จะ บรรลุธรรม นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส พยากรณ์ล่วงหน้า เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว พระอานนท์ท่านก็เร่งทำความภาคความเพียร เพราะ จะต้อง ถูกกำหนดตัวเป็นผู้ที่ไปวิสัชนาเรื่องพระสูตรพระอภิธรรมในการสังคายนาพระไตรปิฎก เพราะว่าคุณสมบัติของพระที่ทำเนี่ยคือเป็นอรหันต์ทั้งหมด จำนวน500 รูปด้วยกัน แต่ตัวเองยังแค่โสดาบันทำยังไง คุณสมบัติของพระอานนท์นะ มีความภาคความเพียร มีความจำแม่นมาก เป็นผู้ที่รอบรู้ ในอรรถในธรรม นะเป็นพุทธบถา นะ เป็นผู้ที่มีสติรอบคอบ ตรงนี้เนี่ย นะมันก็ทำให้ท่านทำความภาคความเพียร แล้วก็ได้รับคำพยากรณ์ไว้แล้วว่าจะบรรลุอรหันต์ ทำไปเถอะมันเกินไปว่ามันทำเกินไป นะพระอานนท์ท่านทำเกินไป ก็เลยไม่บรรลุสักที นะ พอไม่บรรลุแล้วก็โอ้ทำทั้งคืนทั้งวันเกิดความท้อแท้ใจ ทอดอาลัยนะเรียกว่าอด อาลัยตายอยากว่างั้นเถอะ หมดอาลัยตายอยาก ก็เลยว่าล้มตัวนอนดีกว่า ในขณะที่พระอานนท์ จะล้มตัวนอนนั้นมันก้ำกึ่งอิริยาบถสี่ จะว่านั่งก็ไม่ใช่จะยืน ก็ไม่ใช่ จะนอนก็ไม่ใช่ นะแต่ว่าขาทั้งสอง ยกพ้น เหมือนเรานั่งเก้าอี้ แต่ขายกสอง ขาทั้งสองข้างยกพ้นพื้น ตัวเอียงไปแล้วนะลำตัวเอียงไปแล้วแต่ยังไม่ถึงหมอน จะว่านอนก็ไม่ใช่ จะว่านั่งก็ไม่เชิง นะ จะว่ายืนก็ไม่ใช่ จะเดินก็ไม่ใช่ เรียกว่า ก้ำกึ่งในอิริยาบถสี่ จิตขณะนั้นทอดอะไรหมดจิตปล่อยวาง ปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่าง นะแต่ว่าไอ้สภาวะธรรมของท่านนะมันเต็มที่แล้ว นะ ก็บรรลุ ความเป็นพระอรหันต์ในอิริยาบถสี่ในขณะนั้น ใช่ไหม พุทธบุถาเวลาจะบรรลุธรรมนี่ก็ต้องวาดลวดลายเหมือนกันนะ เอาในอิริยาบถที่ ชาวบ้านเขาทำไม่ได้ว่างั้นเถอะ พอท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ได้เวลาแล้วทีนี้พอดีเลย เขาก็รอ พระอรหันต์499รูปรอพระอานนท์องค์เดียว เขาก็นั่งกันเต็มที่หมดแล้วนะ ทำยังไงจะทำให้หมู่คณะทราบ ท่านก็ต้อง ดำดินไปสิทีนี้ มีฤทธิ์เนี่ย ดำดินไปโผล่ท่ามกลางหมู่สงฆ์เลย หมู่สงฆ์ลืมตาขึ้นมาเอ้า มาแบบนี้ แสดงว่าต้องบรรลุอรหันต์แล้วนะ นี่ ก็เริ่มสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ย เรียกว่าพูดถึงพระอานนท์นะ ก็นึกถึง พวกเรานักภาวนา บางคนก็เรียนอภิธรรมเยอะแยะไปหมดเลย เรียกว่าเป็นพหูสูตร เป็นพหูสูตร รู้มาก รู้มาก ไอ้ความรู้เนี่ย รู้มากไปมันก็ไม่ดี แต่ถ้ารู้ทางโลกรู้มากมันดี แต่ทางธรรมเนี่ยมัน ไม่ควรที่จะรู้อะไร นะ แต่ว่าจะพูดถึงปริยัติไม่สำคัญมันก็ไม่ใช่ ไม่งั้นมันจะสื่อสารกันด้วยคำพูดไม่ได้ อนิจจังทุกขังอนัตตาคืออะไร มันก็ต้องเรียนรู้บ้าง แต่ที่คนที่เรียนทางด้านอภิธรรมมากๆ เวลามาปฏิบัติธรรม สภาวะธรรมต่างๆเนี่ย เกิดขึ้นเนี่ยมันจิตมันจะรับรู้ไปเทียบเคียงกับตำราที่เราเรียนมา ถ้ามันเข้าไปสู่สภาวะละเอียดอย่างไม่จริง นะ เป็นสภาวะที่ไม่ใช่อยู่เหนือสมมุติบัญญัติอย่างแท้จริง มันจะทำให้ เกิดการนำเอาสัญญาที่ตัวเองจำได้นะ มาปรุงแต่งเป็นสภาวะธรรมได้ นะ เรียกว่าเอาสัญญา มาปรุงแต่งสภาวะธรรม ก็เลยไปเข้าใจว่าตัวเองปฏิบัติไปแล้ว ตัวเองได้ ตัวเองถึง แต่ที่นี้ ตัวเราเองเนี่ยมันรู้ เฉพาะด้วยตัวของเรา อะไรมากระทบเนี่ย ไอ้ความโลภความโกรธความหลงที่มีอยู่ในจิตของเราเนี่ย มันรับรู้ได้ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วเนี่ย นะ ถ้านักภาวนาเป็นผู้ที่สังเกต เป็นผู้ที่ มีสติรอบคอบแล้วจะพิจารณาเห็นว่า ไอ้สิ่งที่ตัวเองปฏิบัติไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ แต่ไอ้ตรงคำว่าสติรอบคอบนี่มันยากนะ คนที่มีสติรอบคอบอย่างพระอานนท์นี่มันยาก เพราะฉะนั้นการมีครูบาอาจารย์ แนะนำในการประพฤติปฏิบัติ ครูบาอาจารย์นั้นท่านก็ต้องมีประสบการณ์ ในการปฏิบัติทางด้านจิตตภาวนามาด้วย ไม่เช่นนั้นแล้วก็แนะนำเราไม่ได้เหมือนกัน นะหลงทิศหลงทางทั้งผู้สอนทั้งผู้ เรียน นะ ธรรมของพระเจ้าเนี่ย จะว่ามากไปก็ไม่ใช่ น้อยไปก็ไม่ใช่ อะไรที่มันมากเกินไป มันก็เตลิดไปซะแล้ว อะไรที่มันน้อยเกินไปมันก็เข้าไม่ถึง เหมือนสมาธิก็เหมือนกัน สมาธิที่มากเกินไป มันก็ไปทำให้จิตไม่สามารถเข้าไปถึงรับรู้สภาวะธรรมที่ละเอียดได้ สมาธิน้อยเกินไป จิตมันก็ไม่อาจที่เข้าไปรับรู้สภาวะธรรมได้เหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นกลางๆเนี่ยจึงว่าสำคัญมาก แต่ <coughs> ครูบาอาจารย์ ที่จะแนะนำเรา นะ นับว่าเป็นสิ่งสำคัญ ครูบาอาจารย์บางท่านก็ ไม่อาจที่จะมีประสบการณ์ อย่างที่เราเป็น นะถ้าครูบาอาจารย์ที่ท่านมีประสบการณ์ ท่านก็แนะนำเราได้ เรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของบุญวาสนาเหมือนกัน ที่ทำกันมา คนเราเนี่ยว่า จะมาเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์กันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของบังเอิญ นะ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันทำกันมาในอดีต ชาตินับชาติไม่ถ้วนแล้ว ก็ดูอย่างพระจุลบันทก เพราะกรรมของท่าน ทำให้ท่านมีปัญญา เรียกว่าปัญญาน้อย จะต้อง บทต้องมน ความจงความจำก็ไม่มี จะภาวนาก็ภาวนาไม่ได้ ลาสิกขาดีกว่า บอกพระพี่ชาย พระมหาบัณฑก พี่ชายเป็นพระอรหันต์ ขณะพี่ชายเป็นอรหันต์ ก็ยังแนะนำน้องชายไม่ได้ ก็ไม่ได้สร้างบุญบารมีร่วมกันมา แต่ว่าพระจุลบันทกนั้นท่านสร้างบารมีมากับพระพุทธเจ้าของเรา ก็จะไปลาพระพุทธเจ้า สึกดีกว่า พระองค์ก็มาพิจารณาด้วยญาณโอ้บารมีของพระจุลบันทกเนี่ยมันเต็มซะแล้วนะ เพราะฉะนั้น สมควรที่จะ แนะนำนะท่าน นะพอพระพุทธเจ้าท่านแนะนำจุลปันถก นะ ให้ไป ถูพื้น แล้วท่านก็น้อม มาพิจารณาลงที่กายที่จิตท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ นะเรียกว่าสร้างบารมีร่วมกันมานะแต่ว่าถ้าไม่ได้สร้างบารมีร่วมกันมาก็ บอกสอนกันไม่ได้ ถ้าสร้างบารมีร่วมกันมา ครูบาอาจารย์อาจจะนำผิดทาง ลูกศิษย์ก็ผิดทางมาด้วย ก็มันสร้างกันมาแบบนั้นนะ แบบถูกทางแบบผิดทาง แต่มันก็แปลกอยู่ บางทีครูบาอาจารย์ ก็เป็นปุถุชน แนะนำลูกศิษย์ เป็นอริยบุคคลได้ และนี่ก็มีเยอะแยะเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน วาสนานะ อาจารย์แนะนำลูกศิษย์ ลูกศิษย์บรรลุธรรมกันนะพระอาจารย์ก็ ยังเป็นแค่ปุถุชน วันนี้ก็พูดเรื่องราวของพระอานนท์ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง ว่าความเป็นพุทธอุปถากนั้น นะ เรียกว่าต้องมีอะไรที่พิเศษ เพราะว่าไอ้ความพิเศษนี่มันเกินไป มันเลยต้องทำให้ท่าน บรรลุธรรม ล่าช้ากว่าหมู่เขา นะ40 กว่าปีนะติดพระโสดาบัน ทีนี้พอ บรรลุ อรหันต์แล้วสังคายนาแล้วนี่พระอานนท์นี่มีอายุถึง120 ปีนะ เรียกว่า อายุยืนนะพระอานนท์ ก็ได้สร้างคุณประโยชน์มากมาย นะให้กับพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องเล่านะใคร <coughs> มีเวลาก็ลองไปศึกษาอ่าน ดูประวัติของท่านนะ แล้วก็จะทำให้เรา น้อมมาพิจารณาในเรื่องราวต่างๆได้ อันนี้หลวงพ่อก็แนะนำเรื่องราวของพระอานนท์เรื่องของความเป็นพระวสูตรรู้มาก นะมีสติรอบคอบไม่ใช่สติธรรมดานะสติรอบคอบมีความภาคความเพียร นะ มีความอดทนอดกลั้น นะมันสุดยอดทั้งนั้นเลย ทำไมไม่บรรลุธรรม นะบรรลุธรรมช้า ก็เพราะว่ามันรู้มากเกินไปเข้าใจไหม พวกเราก็เหมือนกัน เรียนมากรู้มากพอมาปฏิบัติธรรมเนี่ย เรียกว่า สัญญามันบังธรรม สัญญาทางปริยัติ บังธรรม นะ เพราะหลวงปู่มั่นเวลาท่านจะสอนลูกศิษย์ ท่านก็บอกว่า พวกที่เป็นมหานี่ต้องวางตำราไว้นอกวัด แล้วก็เอาตัวเปล่าเราเปลือยเข้ามา ปฏิบัติทิ้งหมดเลยตำรานี่ทิ้งให้หมด นะมาเริ่มต้นใหม่ พอเริ่มต้นใหม่แล้วก็ทางด้านจิตตภาวนา ก็เป็นไป ท่านเหล่านั้นท้ายสุดก็เข้าถึงคุณธรรมยกตัวอย่างเช่นหลวงตามหาบัว หลวงปู่มั่นบอกท่านมหาเอาตำรับตำราทิ้งไว้หน้าวัดให้หมด เพราะเรียนมาเยอะ เรียนเป็นถึงมหานะ มหาเนี่ยเรียกว่ารอบรู้เรียกว่ามหาก็ใหญ่ นะคำว่ามหานี่ใหญ่โตเรียกว่าความรู้ใหญ่โตมากมาย นักภาวนาก็เหมือนกัน เวลาเราปฏิบัติไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้มาทางด้านปริยัติก็ต้องปล่อยวางนะ วันนี้พูดธรรมะนะให้เรา ท่านทั้งหลายน้อมไปพิจารณานะ สมควรแก่เวลาขอยุติการบรรยายธรรม